ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ คำพูดของฉันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินทองได้อย่างง่ายดายราวปาฏิหาริย์ ฉันขายดี ฉันมีเงินเข้าบัญชี ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามหลับได้เงินหมื่น ยามตื่นได้เงินแสน เงินหลั่งไหลเข้าสู่บัญชีของฉันทุกชั่วโมงและทุกนาที เงินเก่าที่เข้ามายังไม่ทันได้ใช้ เงินใหม่ก็ไหลเข้ามาเป็นสายน้ำ ฉันเป็นคนโชคดีในทุกด้านของชีวิต ฉันโชคดีที่มีลูกค้าที่น่ารัก ฉันโชคดีที่มีสินค้าดี มีประโยชน์ต่อผู้คนมากมายมหาศาล ฉันโชคดีที่ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีเสมอ ฉันโชคดีที่มียอดขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ไม่ว่าฉันจะมีผู้ติดตามจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ ได้อย่างง่ายดายราวปาฏิหาริย์ ฉันคืออภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ก็เพื่อการขยายผลการทำความดีของฉัน และสร้างคุณค่าให้กับสังคมบนโลกใบนี้ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ว่าอดีตคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก็สามารถมาถึงจุดนี้ได้ แบบง่ายๆ สบายๆ เมื่อตั้งต้นด้วยจิตใจที่เมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ก็เพื่อสร้างอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ฉันจึงเป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในทุกวันนี้